ดูข้อเท้าเคลื่อนนะครับ
ยัง
ฟุตฟอร์
นักฟุตบอล
ถ้าเราไปยืนเขย่งปลายเท้าแล้ว
เขียนที่เราอ่านออกกันเนี่ย
รับน้ำหนักไม่ได้แสดงว่ากระดูกเคลื่อน
แล้วก็อะไร
สองข้อเท้าแพลงด้านใน
นะครับสองเราวัดวัดส้นเท้าข้างที่เป็นจะยาวทำไมถึงยาวเพราะข้อเท้ามันมันหลวมมันหลุดมันเคลื่อนไปมันก็ มันจะทำให้ขาอีกข้างหนึ่งยาวยาวกว่า คำดูสีผิวบวมช้ำอักเสบครบสิบเจ็ด
ให้ส่งโรงพยาบาล
สี่ ทดสอบแรงถีบปลายเท้า
นำส่งโรงพยาบาล
ห้ากระดกข้อเท้าขึ้นลงดูองศาเพราะฉะนั้น จริงๆเราจะวัดส้นเท้านะครับ ยืนเขย่งก็คงไม่มีใครกล้าทำ
สาม
อันนี้ก็วัดส้นเท้าแล้วก็ทดสอบแรงถีบปลายเท้า
ข้อเท้าแพลงด้านนอก
กระดกข้อเท้าขึ้นลง ดูองศา
เส้นใส่รองเท้าส้นสูง
อ่ะ ตอนนี้ เห็นไหม อ่าถ้าราชสำนักก็คือนวดพื้นฐานขาไม่คลายหลังเท้านะ
เช่นใส่รองเท้าส้นสูงใช่ไหม
อ่าไม่ไม่คลายหลังเท้าเปิดตัวลง
อืม มันยังไม่ได้
สองเราเน้นข้อเท้าสามครั้ง
รองเท้าไม่เป็นรูปเราเลย
สามนวดขาด้านนอกสัญญาณหนึ่งถึงห้าเน้นห้า เน้นห้านี่เน้นสามสิบนะครับ ประมาณสามสิบ
สิบ
สามสิบวินาที อันนี้เราเขียนเพิ่มเติมไปนะในหนังสือคุณครู ข้อเท้าแพง
ข้อเท้าแพง
ได้วะ เมื่อกี้เปิดไปแล้วเจอแล้วแต่หาไม่เจอแล้ว
เร็ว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 ไปรวดเร็วถ้าอยากจะเรียนเยอะต้องไปเร็ว
ไปต่าง
เปิดหน้าอ้าวเน้นข้อเท้า
ๆเน้นข้อเท้าหน้าเหนือข้อเท้า
สามครั้ง พอเสร็จแล้วเราก็มาทดสอบแรงที่ปลายเท้าดูนะครับ คำแนะนำก็คือประคบร้อนชื้นแต่ถ้าเขาข้อเท้าแพงมาภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้ต้องเขียนนะครับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็ประคบเย็น
ข้อเท้าแพลง
นะครับ
อืม
ประคบร้อนไม่ได้นะประคบร้อนก็ยิ่งไปกันใหญ่
ข้อเท้าแพง
เราจะประคบร้อนได้ต่อเมื่อเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้ว
ใช่ไม่เกินยี่สิบสี่ประคบเย็น
ไม่เคย สามแก้ข้อเท้าแพลง
อ่าประคบเย็น